สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรั้วเมทัลชีท แบบราคาประหยัดนะคะที่บ้านเรานะคะเราจ้างให้ช่างมาทำนะคะ ก่อนจะพาไปชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่หน้าประตูเริ่มต้นเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็หน้าบ้านของเราเองนะคะ มีเสียงหมาเห่าด้วย ประตูรั้วสีชมพูนะคะ แต่ว่าปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสามันไม่ดีอะ คนทำให้ไม่ดีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็บริเวณหน้าบ้านนะคะ ต้นไม้จะรกมาก อันนี้ก็สายยึดโยงเสาไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะต้องให้ทางการไฟฟ้ามาเอาออก นี่ค่ะ วันนี้ก็เริ่มทำวันละนิดวันละหน่อยแล้วนะคะ ให้คุณตาแถวๆบ้านมาทำให้นะคะ ซึ่งคุณตาคนนี้เก่งมากเลยนะคะ เนี่ยบริเวณบ้านของเราจะรกมาก ต้นนี้ก็ต้องตัดค่ะ นี่ค่ะ คุณตาคนนี้ นี่ต้นนี้คุณตาโยกจนล้มเลยนะคะ ต้นขนุน ดูไม่น่าเชื่อว่าแกจะเก่งมาก ทำคนเดียวเลยค่ะ เนี่ยบริเวณบ้านตรงนี้ แกก็ทำของแกไปเรื่อยๆนะคะ ไม้เก่าๆค่ะ ฝังอยู่กับดิน ต้นนี้เนี่ยคือแบบว่ารากเยอะมาก นี่ค่ะ แกทำของแกคนเดียวไม่น่าเชื่อว่าแกจะทำได้นะคะ คุณตาสนองอยู่แถวๆบ้านนะคะ ค่าแรงก็ พอไหวค่ะ <chuckles> ค่ะ หน้าบ้านก็จะเป็นคลองน้อยๆ นี่ค่ะ แอบมีปลาด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็รากอะไรไม่รู้นะคะ คุณตา ขุดขึ้นมาให้ค่ะ ใหญ่มาก ไอ้ที่ขุดได้นี่คือช่วงนี้คือฝนตกนะคะ แล้วก็ดินมันนิ่ม แล้วคุณตาก็จะจอบจะแบบคมมาก เนี่ยค่ะ คุณตาสนอง เริ่ม ได้ที่เริ่มสวยงามแล้ว เริ่มมีร่องน้ำให้ดูสะอาดสะอ้าน และต้นไม้ก็ เริ่มไม่มีแล้ว ต้นนี้ต้องตัดเลยค่ะ สะอาดขึ้นเยอะเลย เนี่ยค่ะ ต้นที่ต้องตัดเลย FC ค่ะ นี่เก่งมาก มีดแกก็คมนะคะ มีดคมจอบคมเสียมคม จะมีช่วงที่เสียมหักด้วย เสียมหัก
อ่อนฮัก
ทำจนเสียมหัก เนี่ยค่ะ แล้วก็ต้นไม้ที่เราฟันได้ แล้วก็ให้แกใส่รถเข็นมาทิ้งหลังบ้านนะคะ บริเวณหลังบ้าน รอเผา ช่วงหน้าหนาว ช่วงแบบ ฝนหยุดตกเงี้ย เผาง่าย นี่ค่ะ ก็ฟืนที่เราเอามาจากหน้าบ้านให้แกชำแหละ เก็บไว้ เนี่ยค่ะ ประตูอันเก่าเราก็จะเอามาพิงไว้ เนี่ยค่ะ เสาเก่าแบบจะคลาสสิกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณตาไปฝังหลังบ้านดีกว่า ไปทำรั้วหลังบ้าน เดี๋ยวค่อยทำคลิปทีหลัง มันคลาสสิกอะ รั้วเก่าๆ นี่ค่ะ เด็กๆแถวบ้านก็จะมาให้กำลังใจคุณตาค่ะ
รัฐบาล
FC อีก ค่ะ แล้วก็เริ่มขุดร่องน้ำนะคะ ที่มันสกปรกนะคะ ให้มันเป็นร่องเริ่มตั้งเสาแล้วเนี่ย แกทำคนเดียวนะคะ ขุดหลุม แล้วก็มีคนมาช่วยจับเสา แล้วแกก็เทปูนของแกคนเดียวเลยนะคะ ก็วันที่เทปูนก็จะใช้คน2คน เริ่มสะอาด เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ค่ะ แล้วก็จะมีช่างอีกทีมหนึ่งนะคะ มายิง เมทัลชีทระแนง แล้วก็เมทัลชีท แบบ เป็นลอนนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวเหล็กที่คาดไว้นะคะ มันเป็นแปนะคะ แป4เส้นค่ะ เราก็ไม่ใช่ช่าง เราก็พูดไม่ถูกนะคะ แต่ถ้าคนไหน ยังรู้สึกสงสัยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใต้คลิปค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นไงสวยไหมคะ แต่ว่ามันจะมีช่องด้านล่างนะคะ เพื่อนๆ เราก็ ไม่อยากใส่ให้มันต่ำเกินไปนะคะ กลัว มันจะขึ้นสนิม เราก็จะเลยเดี๋ยว รอให้ช่างมายิง สันไทยแผ่นเรียบค่ะ เราชอบสีเขียวนะคะ สีเขียวเหนี่ยวซับ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เราก็ชอบค่ะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ประตูหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ รั้วของเราก็ถ้าไม่รวมประตูหน้าบ้านก็จะประมาณ 32 เมตร คือกว้างมาก ขอบอกค่ะ เริ่มเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไว้ใต้โพสต์นะคะว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถามไถ่กันได้ค่ะ ทีมช่างอันนี้ก็มาจากที่อื่นนะคะ เราก็หาจากอินเทอร์เน็ต แต่ว่าคนในจังหวัดเดียวกันนี่แหละค่ะ ก็เป็นที่สวยเป็นที่น่าพอใจนะคะ ราคาก็ประหยัดดีนะคะ เพราะว่าเมทัลชีทราคานี้ถ้าเราทำปูนนะ จะเป็นราคาหลายแสนมากเลยนะคะ เราก็เลยต้องใช้เมทัลชีทราคาประหยัดค่ะ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์มาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ